สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน ชาแนลนะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหุ้นนะคะ ก็ นิเคอินะคะ เช้ากับบ่ายนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะจ๊ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อความสนุกชมเพื่อความลุ้นนะคะ ชมอย่างมีสตินะจ๊ะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางกันต่อเลยนะคะ นิเคอินะคะ นิเคอิเช้ากับบ่ายนะคะ ก็ยีนก็ให้เช้ากับบ่ายเลยนะคะ ถ้าเช้ามาก็ไม่ต้องตามบ่ายนะจ๊ะ ถ้าบ่ายมา ถ้าเช้าไม่มาก็ค่อยตามนะจ๊ะ ก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบเนาะ อย่างเมื่อวานนะคะ วันที่สิบเก้านะคะ ก็ศูนย์มารอบเช้านะคะ ศูนย์มารอบเช้านะคะ ก็ สองมารอบบ่ายมาตัววิ่งนะคะ ไม่ได้มาตัวรูดเนาะมาตัววิ่งนะคะ เมื่อวานเนาะ ก็ เมื่อวานให้เด่นที่ศูนย์กับสองนะคะศูนย์กับสอง แนวทางมาสี่เก้าเก้ากับศูนย์เก้านะคะ เมื่อวานก็เจาะให้ศูนย์สองตัวเด่นนะคะ แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ ก็เน้นให้ศูนย์เก้านะคะ เมื่อวานก็ยินดีด้วยนะคะศูนย์มารอบเช้าเต็มๆนะคะ ศูนย์เก้าตรงๆนะคะศูนย์เก้าล่างนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ โชคดีกันนะคะ ที่มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะจ๊ะ ก็รอลุ้นต่อในงวดวันที่ยี่สิบกันเลยนะจ๊ะ ก็ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ศูนย์มารอบเช้านะคะ มาดูที่สองกันต่อนะคะ เด่นสองมาไหม มารอบบ่ายนะคะ ตัวเด่นมาหมดนะคะ มาทั้งวิ่งมาทั้งรูด ศูนย์มาตัวรูดนะคะ แต่สองมาตัววิ่งนะคะ ตัวเดียวแข็งๆจ้ะพี่น้องจ๋า ก็มารอบบ่าย มารอบบ่ายนะคะตัววิ่งตัวเดียวเนาะอืมทำไมไม่เป็นตัวรูดเนาะสองสี่ก็ได้ ดูสิสี่เด้งๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋ารอบเช้าเก้าเด้งนะคะเก้าเด้งรอบเช้า สี่ บ่ายเด้งสี่เลยนะคะโอ้ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้แบบเด้งๆไปเนาะแอดยีนก็ได้ศูนย์เก้าตัวเดียวนะคะรอบบ่ายก็ได้ วิ่งสองตัวเดียวจ้าก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะจ้าแนวทางก็มีขึ้นมีลงได้ทุกวันทุกแนวทางนะคะทุกสูตรนะจ๊ะ ก็รับชมรับฟังได้ทุกวันจ้าแต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันนะคะเพราะว่าแนวทางก็ มีเข้าได้ก็ต้องมีหลุดได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะก็ชมยังมีสติกันนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังในงวดวันที่ ยี่สิบกันเลยเนาะ วันที่ยี่สิบเดือนเจ็ดนะคะปีหกสี่จ้า นิเคอินะคะ ก็ให้เช้ากับบ่ายเหมือนเดิมจ้ายังไงก็ขอให้มารอบเช้าเนาะ เน้นๆนะคะสองตัวบนล่างนะจ๊ะ เพราะว่าแอดยีนไม่ค่อยจะแม่นนะคะสามตัวบอกได้เลยทุกสูตรทุกแนวทางค่ะสามตัวไม่ค่อยมานะจ๊ะ ก็นานๆจะเจอทีนะคะ ก็เอาเน้นๆสองตัวขอให้มาขอให้โดนก็พอนะคะ สำหรับเด่นนะคะ ก็วิ่งได้รูดได้นะคะชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะจ๊ะสำหรับสายวิ่งสายรูด เมื่อวานเมื่อวานสองมาไม่เต็มตัววันนี้จัดเต็มจ้ะ จัดเต็มเลยนะคะวันนี้ สองกับศูนย์นะคะให้ตัวเด่นเลยนะคะสองศูนย์ศูนย์สองอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะ แอดยีนส่งให้อย่างเดียวนะคะต้องกลับเองนะจ๊ะทุกสูตรทุกแนวทางนะคะอย่าลืมนะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมีสองหนึ่งนะคะสองศูนย์ให้คู่นี้นะคะ แล้วก็สองสองนะจ๊ะ แล้วก็สองสี่จ้า แล้วก็สองหกนะคะ ก็อีกสองหนึ่งนะคะสองแปดจ้า ก็สำหรับเด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สองอย่าให้ศูนย์นี้นะคะ ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่นะคะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะคะ แล้วก็ศูนย์ แปดจ้า ก็ขอแถมคู่หนึ่งนะคะ กันไว้ก็ดีเนาะ กันไว้ก็ดีนะคะศูนย์ศูนย์เนาะเอา จัดเต็ม ก็คู่ชอบนะคะก็จะมีสอง สอง ศูนย์นะคะแล้วก็สอง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็สอง สี่นะจ๊ะ ศูนย์นะคะ ศูนย์ก็จะมีศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หกนะคะ ก็สอง ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า